สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำน้ำเซเลอรี่สกัดเย็นด้วยเครื่องออสการ์รุ่น DA1200 นะครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยผมใส่เซเลอรี่ลงไปทั้งก้านเลยนะครับโดยไม่ต้องหั่นเลยนะครับ คราวนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเอาไปคั้นเซเลอรี่หรือว่าท่านที่มีเครื่องออสการ์รุ่น DA 1000 อยู่แล้ว สอบถามมากันเยอะครับทำได้อะเครื่องไม่พังใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาลองให้ดูครับ นี่คือเซเลอรี่ที่ผมจะมาคั้นนะครับอันนี้ก็คือต้นหนึ่งนะครับน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ1กิโลกรัมครับหลังจากที่เรานำเซเลอรี่ไปล้างนะครับพอล้างเสร็จเราก็มาหั่นในส่วนที่ไม่ต้องการออก คราวนี้เราก็มาชั่งน้ำหนักกันนะครับ เราก็เซตศูนย์ที่เครื่องชั่งนะครับ อันนี้เป็น เซเลอรี่ที่เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลนะครับ เราก็ดูวิธีการประกอบเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ ประกอบง่ายนะครับ เราก็มาพร้อมคั้นเซเลอรี่กันแล้วนะครับ ในช่วงที่ผมสกัดน้ำเซเลอรี่นะครับผมจะไม่ตัดต่อวิดีโอเลยนะครับก็จะได้รู้ว่า1กิโลเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ได้น้ำประมาณเท่าไหร่ครับ ขอเปลี่ยนที่รองน้ำสักนิดนึงนะครับจาก500 ซีซีเป็น1ลิตรดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้หัวปรับแรงดันก็อยู่ที่ประมาณสักเบอร์4ก็พอนะครับ โดยปกติแล้วถ้าแบบเป็นเครื่อง ระบบแนวตั้งนะครับ ต้องหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ท่อนละประมาณ1เซนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเซเลอรี่เนี่ยเขามีเส้นใหญ่ฮะ มีเส้นใหญ่ เนี่ยครับ มันจะไปทำให้พันในห้องคั้นหรือว่าตัวเกลียวของแนวตั้งได้ แต่เครื่องระบบแนวนอนเนี่ยครับเขาดันไปข้างหน้าอย่างเดียว เราก็ค่อยๆกดลงไปช้าๆนะครับ เวลาเราใช้เครื่องสกัดเย็นเนี่ยครับเราสังเกตนะครับว่าเวลากาก ผักผลไม้ที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับ กากเขาคายสม่ำเสมอดีไหมนะครับ ถ้าเราใส่ไปเยอะๆนะครับแล้วมีความรู้สึกว่ากากไม่ออกมาก็แสดงว่าอันนั้นเนี่ยครับ เขาเริ่มตันอยู่ในห้องคั้นต้องรีบแก้ปัญหานะครับ วิธีการก็คืออาจจะเปิดห้องคั้นออกมาล้างนะครับถ้าเผื่อเครื่องรุ่นไหนมีตัวปรับตัวคายกากก็ต้องปรับตัวคายกากตรงนั้นนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆช้าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นก้านสุดท้ายแล้วครับ กากก็ยังคายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เราใส่ชิ้นสุดท้ายไปแล้วเราก็ปล่อยเครื่องเขาเดินอีกประมาณสัก 1-2 นาทีเพื่อให้ระบายกากออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการคั้นเซเลอรี่1กิโลเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ได้น้ำเซเลอรี่ประมาณเกือบ 800 ml นะครับ ต่อเซเลอรี่1กิโลกรัมนะครับ เรามาดูในส่วนของกากกันบ้างนะครับ กากก็ถือว่า แห้งอยู่ในเกณฑ์นะครับจะให้แห้งสนิทเลยอ่ะ คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเซเลอรี่เนี่ยเขา อวบน้ำนะฮะ ได้น้ำแค่นี้ก็ถือว่า โอเคแล้วครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการถอดอุปกรณ์บ้างนะครับบางครั้งเนี่ยเครื่องระบบสกัดเย็นเนี่ยเวลาเราสกัดน้ำออกมาเนี่ยครับน้ำออกตามปกตินะครับแต่เวลาถอดบางครั้งเนี่ยถอดยากถอดลำบากนะครับคราวนี้เรามาดูรุ่นนี้กันครับ รุ่นนี้เวลาเราประกอบทีละชิ้นเวลาเราถอดเราก็ถอดทั้งชุดเลยนะฮะ อันนี้หัวปรับแรงดันนะครับ อันนี้ฝาปิด อันนี้เป็นถ้วยกรอง ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ การถอดไม่มีติดขัดเลยนำไปล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเขาก็เล็กๆทั้งนั้นนะครับ สรุปนะครับการคั้นเซเลอรี่โดยไม่หั่นเป็นท่อนๆนะครับกับเครื่องออสการ์ระบบเกลียวเดี่ยวแนวนอนนี่สามารถทำได้นะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ได้น้ำประมาณสัก 800 ซีซีนะครับกับเซเลอรี่ 1 กิโลกรัม อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ